สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรก เอ๋ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วย ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาค่ะ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีเมษ กับชาวลัคนาเมษในเดือนมิถุนายน 2565 ท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบละเอียด แบบมีค่าครู รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ตัดเวลาตั้งแต่ 16 เมษายนจนถึง 15 พฤษภา คลิปนี้จะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ในการเปิดทำนายดวง เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคำทำนายในเดือนมิถุนายนนะคะ ได้ไพ่เทวีลลิตาด้วยนะ หมายถึงการขจัดความชั่วทั้งปวง แล้วก็แม่กาลี โอ้ มีพระศิวะด้วย มีพระแม่กาลี พระศิวะ พระแม่ลลิตา พระแม่สีดา พระแม่อรัศมีหรือ ทุมมาวตี เป็นพระแม่แห่งโชคร้าย ชาวราศี เมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยคุณจะมีปัญหาในเรื่องการเงินนะ เพราะว่าเทวีอลักษมีเนี่ย หมายถึงความยากจน การสูญเงินหาเงินยาก มีปัญหาในเรื่องทรัพย์สินมีปัญหาทางด้านการเงิน แต่ว่าคุณจะสามารถกำจัดศัตรูได้เรียบราบเป็นหน้ากองเลย พระแม่กาลี เป็นหนึ่งในเรื่องการปราบมารปราบคุณไสยมนต์ดำโดยเฉพาะเทวีลลิตาเนี่ยเป็นตัวแทนของการศึกษาความรู้การเรียนวิชาการไสยศาสตร์เวทมนต์การป้องกันด้านหลังจะเป็นยันคุ้มภัย นี่คือการปราบอสูรนี่ก็คือการไล่ลำศิวนาถเป็นการปราบอสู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 รหมดเลย พระแม่ลลิตาเนี่ยถือกำเนิดจากพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของมหาเทพหลายๆพระองค์เพื่อปราบอสูรเป็นพระแม่ที่มีความรู้ทางด้านวิทยาคาถาอาคมไสยศาสตร์เป็นพระแม่ที่มีความรู้ในด้าน การเขาเรียกว่าเป็นมีความรู้ในด้านเวทมนต์อาคม เป็นพระแม่ที่มีความรู้ในด้านคาถาอาคมเวทมนต์ไสยศาสตร์สามารถปราบมารปราบอสูรได้นี่คือเทวีลลิตานี่ก็คือปางหนึ่งที่ว่าของพระแม่อุมาที่ ปราบอสูรได้อย่างราบคาบเพื่อไม่ให้อสูรกลับมาแผงฤทธิ์ได้อีกเนี่ยหลังจากฆ่าอสูรเสร็จเนี่ยจะต้อง หลังจากฆ่าอสูรเสร็จน่ะจะต้องแบบกินเลือดของอสูรทั้งหมด ถ้าเลือดของอสูรเนี่ยตกลงบนพื้นดินเนี่ยอสูรจะกลับมามีชีวิตใหม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากฆ่าอสูรแล้วเนี่ยต้องดื่มเลือดของอสูรทั้งหมด หมายความว่าสามารถกำจัดศัตรู พระศิวะเนี่ยปราบอสูรพระแม่กาลีปราบอสูรเทวีลลิตาก็ปราบอสูรเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถ เป็นช่วงเวลาของการ กำจัด จุดอ่อนคุณสามารถกำจัดศัตรูได้กำจัดจุดอ่อนได้ สามารถฟื้นฟูพลังจากภายในสุขภาพร่างกายของคุณน่ะจะแข็งแรงขึ้น นี่คือไพ่ธาตุลม เป็นช่วงที่คุณน่ะ ฉลาดเอาตัวรอดเก่งมีความคิด พลิกแพลงทางด้านวิทยาศาสตร์ เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะสามารถใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ด้วยความฉลาดของคุณด้วยสติปัญญาของคุณเนี่ยคุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ สภาพร่างกายของคุณก็จะแข็งแรงขึ้น คุณจะค้นพบแสงสว่าง คุณจะค้นพบวิธีการแก้ปัญหา ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของคุณงามความดีที่คุณเคยสร้างสมไว้ บุญบารมี ด้วยบุญบารมีคุณงามความดีด้วยคุณงามความดีบุญบารมีที่คุณเคยสร้างสะสมไว้จะส่งผลให้คุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้คืนดีกับแฟนเก่าค่ะเพราะว่านี่คือไพ่พระแม่สีดาค่ะจะได้คืนดีกับคนรักเก่า คุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามเล่นหวย ในช่วงเดือนมิถุนายนน่ะคุณจะมีปัญหาทางด้านการเงินเทวีแห่งความโชคร้ายจะ ตรงข้ามกับเทวีแห่งความโชคดีเทวีแห่งความโชคดีก็คือพระแม่ลักษมีเทวีแห่งความโชคร้ายเนี่ยก็คือเนี่ยพระแม่เนี่ยดุมาวตีนั่นก็หมายความว่าพระนางเนี่ยเป็นเทวีที่คนอินเดียเนี่ยไม่บูชา เพราะว่ากลัวว่าจะโชคร้าย อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีเรื่องที่ว่าทำให้ต้องเสียเงิน ไม่มีดวงเกี่ยวกับการถูกหวยการพนัน การทำมาหากินเรื่องการเงินไม่จัดว่าดีแต่จะสามารถเอาชนะศัตรูปราบได้ราบคาบเพราะว่านี่เป็นพระแม่แห่งมนตรา พระแม่แห่งการปราบอสูรพระศิวะสามารถปราบมารปราบอสูรได้แต่ว่าเรื่องเงินไม่ดีจะได้คืนดีกับคนรักค่ะสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้น คุณจะมีความคิดที่ คล้ายๆกับว่าคุณจะมีความคิดที่ละเอียดมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความคิดที่แบบ ฉลาดล้ำลึกมีความคิดที่ฉลาดล้ำลึก มาดูกันต่อนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยศัตรูจะมาของ้อคืนดีด้วย ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคนที่ เป็นเพื่อนเก่าศัตรูเก่า เพื่อนเก่าจะมางอนง้อขอคืนดีด้วย ศัตรูเก่าจะมางอนง้อขอคืนดีด้วยนะจ๊ะ จะทะเลาะกันกับเนี่ยทะเลาะกับผัวเมียจะทะเลาะกันอะ เหมือนคุณน่ะจะไปชอบคนอายุน้อยกว่า คุณจะไปชอบคนอายุน้อยกว่า มีเกณฑ์ที่ผัวเมียทะเลาะกันเรื่องชู้สาวแน่เลย จะมีตำรวจหรืออาจจะมีปัญหากับ ตำรวจอาจจะมาขอปากคำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณอาจจะไปมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ อาจจะมีการทะเลาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง คุณอาจจะมีการทะเลาะวิวาทก็เลยต้องขึ้นโรงพัก อาจจะมีการทะเลาะวิวาทก็เลยขึ้นโรงพัก การงานของคุณเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอ้วนขาว คุณจะมีปัญหากับเพศตรงข้ามนะ เพราะไพ่ใบนี้ก็คือการทะเลาะวิวาทความโกรธ anger angry anger คือความโกรธ อันนี้หมายถึงการคืนดีกันจะมีคนทำให้คุณโกรธอะแต่ก็สุดท้ายก็จะคืนดีกันได้ ในด้านร่างกายเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะมีหมอเก่งๆมารักษาแต่คุณเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าอะไรสักอย่าง สุขภาพร่างกายอ่ะ สุขภาพร่างกายไม่ใช่ปัญหาใหญ่ หากเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีหมอเก่งๆมารักษา สุขภาพร่างกายไม่ได้เป็นปัญหานะ แต่คุณน่ะเหมือนจะเป็นโรคเนี่ยโรคซึมเศร้า มีคนคิดร้ายมีศัตรู ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะเข้าวัดทำบุญบ่อยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยสนใจเรื่องกฎแห่งกรรม ในด้านความรักจะสมหวังนะ การงานของคุณเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากคนอายุน้อยกว่า ในงานที่คุณทำเนี่ยจะมีคนอายุน้อยกว่าเนี่ยคอยให้การสนับสนุนค่ะ ได้ไพ่ Travel ด้วยนะ จะได้ท่องเที่ยว ดู some research นะคะ การหาความรู้ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ จะสนใจหรือมีความสุขกับการท่องเที่ยว ในเดือนมิถุนายนเนี่ย อาจจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้ไปท่องเที่ยวใน ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่คุณน่ะ อยากไป ได้มีความสุข ได้ท่องเที่ยวในสิ่งที่ตัวเองอ่ะต้องการ จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยสนใจการเรียนการอ่านหนังสือ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณจะหมกมุ่นกับการอ่านหนังสือ การหาความรู้ การอ่านหนังสือ การศึกษาวิชาการความรู้ต่างๆ ความรักของคุณจะสมหวังนะ เพราะว่าได้ไพ่ Love Light นี่เป็นช่วงเวลาที่ดี นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่คุณน่ะจะมีความสุขในความรัก Changing for the better with it new changing for the better the basic of your question คุณจะมีคุณค่าในช่วงเวลานี้นะ เพราะว่านี่คือไพ่ your romantic life ความรักของคุณจะสมหวัง แต่การเงินของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณเนี่ยยอมรับเนี่ย การงานของคุณมีปัญหานะ Have failed as everything is working in your favor ให้คุณทำงานที่ตัวเองชอบแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ การงานของคุณในช่วงเดือน มิถุนายนน่ะ มันไม่แจ่มใสเท่าไหร่ หน้าที่การงานของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนน่ะ เอ้ย มันไม่แจ่มใสอ่ะ มันไม่แจ่มใสอ่ะ ทำไมมันไม่แจ่มใสอ่ะ ก็มันไม่แจ่มใสก็คือมันไม่แจ่มใส มันไม่แจ่มใส มันเอาเป็นว่าในเดือนมิถุนายนน่ะ การงานของคุณไม่แจ่มใส มีปัญหาในงานที่ทำ มีปัญหาเรื่องการเงิน มีปัญหาในงานที่ทำ การสร้างบารมี การสร้างบารมี จะช่วยได้ การสร้างบารมีจะช่วยได้ คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์จะได้เด็กอ้วนขาวน่ารักอาจจะเป็นเด็กชายเด็กหญิงก็ได้ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาวก็ได้ลูกชายก็ได้มีเกณฑ์คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ คุณสามารถหาเงินได้สองทาง สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยก็คุณยังลังเลนะคุณยังเข้าได้แค่ครึ่งเดียวไม่ได้เข้าเต็มตัว ในด้านความรักเนี่ยสาวโสด หนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายในด้านความรักเนี่ยคุณยังไม่เปิดใจตัวเองอย่างเต็มที่คุณให้เขาแค่ครึ่งเดียว แต่ไพ่มันก็บอกนะว่า ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบความรักครั้งใหม่คุณจะมีความสุขด้วย คนที่มีแฟนแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ จะมีเกณฑ์ความรักครั้งใหม่เข้ามาซึ่งคุณก็รู้สึก มีความสุข จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาซึ่งคุณน่ะ รู้สึกกลัวว่าจะผิดหวังเหมือนความรักในอดีตแต่คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยจะไม่ทำให้คุณเจ็บช้ำแบบในอดีตที่ผ่านมา คนนี้ที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มความฝันของคุณ คุณจะไม่เจ็บช้ำแบบในอดีตที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเจ็บช้ำอาจจะเสียใจอาจจะเศร้า คุณควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีผีเร่ร่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะช่วยให้คุณนะได้เจอคน ที่เป็นเนื้อคู่คุณ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณอาจจะไปหาหมอดูก็ได้ จะได้ไปฟิตเนสได้ไปออกกำลังกายได้ไปว่ายน้ำได้ไปฟิตเนส จะได้ไปว่ายน้ำได้ไปฟิตเนส การงานของคุณน่ะจะประสบความสำเร็จนะอาจจะมีการเสียเงินก้อนหรืออะไรสักอย่างเข้ามา อาจจะมีการเสียเงินหรือลงทุนทำอะไรสักอย่างดวงการเงินของคุณในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยควรระมัดระวังในการใช้จ่าย แต่คุณน่ะจะค้นพบวิธีในการหาเงิน การเงินของคุณน่ะจะกลับมาดีแน่นอนเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะหมดเงินก้อนโตไปกับการซื้อบ้านซื้อที่ในเดือนมิถุนายน น่ะคุณอาจจะเสียเงินก้อนโตไปกับการซื้อบ้านซื้อที่ดิน ซื้อคอนโดเนี่ยคือคอนโด อาจจะเสียเงินซื้อคอนโด ความมีเสน่ห์ของคุณนะจะทำให้เพศตรงข้ามเนี่ยมาชอบมาหลงรัก ดูอีก2ใบนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ แต่บางครั้งคุณก็มีอาการเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าสังกตายกินกินนอนนอนอ่ะคุณมีอาการของคนเป็นโรคซึมเศร้านะ ใบสุดท้ายค่ะดีมากเลยค่ะ คุณจะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมอบพลังบางอย่างให้คุณพลังนี้จะทำให้คุณเนี่ยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคที่เผชิญได้พลังอันศักดิ์สิทธิ์ พลังจากเทพเจ้าพลังจากพระแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เด็กยันโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้การคุ้มครอง คุณได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้การปกป้องคุ้มครองคุณอาจจะต้องเสียเงินก้อนโตไปกับการซื้อบ้านซื้อคอนโดแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยมันพลิกผันกลับมาดีได้ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษโชคดีค่ะ